มาซ้อมร้องเพลงเตรียมถ่ายรายการสด สำหรับรายการซอง ไรเดอร์ทางช่อง เวิร์คพอยท์ เวลา 20:05 น.ในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลี โดยล่าสุดค่ะก็ได้มาไลฟ์พูดคุยเล่นกับพี่ก้องช่วงซ้อมก่อนเริ่มรายการ งานนี้ก็มีการพูดคุยกับหนุ่มเข้ม หัสวีร์ที่มาจอยไลฟ์เรียกว่างานนี้ความฮาบังเกิดขำลั่นกันทั้งไลฟ์ค่ะ กับความแฝดของเข้มและแน็กจนเข้มลั่นว่าถ้าแน็กไม่สบาย เดี๋ยวเข้มไปถ่ายทำรายการแทนให้
เขาทำงานอยู่ป่ะ
ไม่วันนี้ไม่มีงานนี่แล้ว
อ๋อมาแค่เสียงเพราะว่า
อันนี้ก็เกาะพี่ดำ
โลกล้อง
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเปิดกล้องนะหมอเซียวเพื่อน
รู้ป่ะ เวลาไวมากนะ
โว้ย กำลังดีอัน
3 จะ 4 เดือนนั่นน่ะ
อะไรวะ
จริง
ฮัลโหล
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 กล้อง
ครับเพื่อน
มันเปิดยังไงเนี่ยครับ
อืม
กวนตีนมากลูกน้องกูนะหลายปีด้วย10 กว่าปี
กดรูปหน้าจอตัวเองแล้วก็เปิดทำกล้อง
พูดเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยคุยมัน
อืม
เห็นบ่เห็นบ่กล้อง
คุณทำไม ไม่เห็นไม่เห็น
ฮัลโหลครับ
ไอ้แน็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ไม่ไหวให้ผมไปแทนไหมเอ้ามันเปิดกล้องเลยวะ
ฮัลโหลครับ
พี่ไม่ไหวให้ผมไปแทนไหม ผมว่าพี่ควรพักผ่อน
มาแทนเลยดิ
ได้เดี๋ยวผมไปแทนเดี๋ยวทำทรงผมพี่ไปเลย
เอออ้าวทำไมมาดูผมสั้นๆวะ
ไม่สั้นแล้วนี่
คอนโดป่ะนี่
บออยู่บ้าน บ่มีหมู่เลยกลับมาหาแม่
โอ้ยดีจังเลยไปคุยกับรากมะม่วง
เข้ม
กูตัดออกแล้ว
เอา
มันปีนเกลียวกู มันบอกมันว่ากล้องเพื่อน แต่มึงไม่เคยทำกับกูนะ
เจอเอ้ยผมไม่มีผมหลังกล้องไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วผมมีแต่ทุก เขาหลับพักผ่อนกันอยู่
มึงมีสาวไหมเดี๋ยวนี้
ไม่มีเลยน่าสงสารไหมไม่น่าสงสารหรอกก็คือแบบว่ามองดูคนสวยไปเรื่อย
มีสาวเหรอ
ความชั่วของผม
ความชัว
ไม่หรอกผมก็น่ารักน่ารักเจอแบบคุยทุกๆคนน่ารักน่ารักกันหมดอ่ะ
อยากได้เมียไหมอยากได้ลูกไหม
ไม่ ได้
มีบางอนาคตอยากได้ลูกไหม อยากได้จริงๆไหมแบบเหมือนมีลูก
ไม่มี แต่ก็นึกว่าพ่อผมก็นึกว่าจะมีไปแล้วแต่ว่าไม่มีพี่ไม่มีถ้าความคิดไม่มีหรอกมันก็พูดไปอย่างเงี้ยแหละแต่พอถึงเวลาจริงตามอายุนะเดี๋ยวมันถ้าถึงเวลาอะไรมันเป็นนั้นเราก็
ตามอายุอะไรตอนเนี้ยมึง
สามแก่แล้ว
30 กว่า32
สอง
32 35เขาก็ไม่ให้มีลูกแล้วเดี๋ยวลูกอันตรายเสี่ยง
พ่อบอกหัสวีมันพิมพ์มาว่าเฮ้ย
ต่อการพิการ
เพชรสิบ้องมั่งแน่ เอาอย่าฮะดิอย่าทำไมคุณไม่ฮะคนดูก็ไม่รู้มันได้อารมณ์อยู่
อ๋อโอเคโอเค พูดไปบอกมันไป
เฮ็ดสิบองน้องแม่
เจอน้องกู
ไอ้นี่เฮ็ดยังไงบอกให้อยู่ตรงข้ามถนนน่ะเดี๋ยวจะสิโบกนี่
นี่
โบกจริงไอ้ไม่ใช่คนตลกนะ
มึงบอกภาษาอังกฤษหรือมึงบอกภาษา
เจอน้องกูก็ไป ถึงกับเลือดออก หลายคนแล้ว
อย่าให้เวิร์ดอย่าให้เวิร์ดอย่าซี่เหล่ง
มือนี่
มือนี่
อย่าให้กูสู
อย่าให้กูสู้
หลายเทือแล้ว
หลายเทือแล้วหลายเทือแล้วเฮ้ยมือนี่อย่าให้กูสู้หลายเทือแล้ว
เออหลายเทือแล้วบอกมัน
มือนี่หลายเทือแล้ว
เหงาเหงาเหงา
มือนี่อย่าให้กูสู้เงาเลยเฮ็ดจะสิบอกกูทำยังอ่ะ
เออ
คนโหดคนอันตราย
กดอันตรายบอกมึงเจอน้องกู
คนโหดคนอันตรายเลย
บอกแน่
เออ
เหงาเหงาครับ
เงาจะไอ้ที่ยังจะบอกเองทิ้งพกทิ้งทำไม
นี่มึงเจอน้องกู มึงเจอน้องกู
เจ็บจี๊ดเข้าไปในหัวใจ
ไอ้ไม่ใช่คนตลก
แน่มึงเจอน้องกูมึงเป็นจังไหนบักเข้ม
เจ็บปวด เจ็บปวด
คู่ขี่
นี่
ในมือที่ไอ้เช็ดน้ำตายังออกมาไอ้ฮูบอกว่าเอาเจ้าเฮาเนี่ยจะปวดสัมเพียงใด
นี่
แต่ไอ้ฮูดอก
เจ็บปวด
จะเป็นคนทิมนะบอกทิมบอกฮูหรอกว่าไอ้อะเจ็บแค่ไหน
นี่
โอ้ยเจ็บปวด
เจ็บปวด
ไอ้นี่ไอ้ต้องทน ไอ้ต้องทน ไอ้ต้องทนเจ็บช้ำซ้ำน้ำตา
แม่น
บ่เป็นแต่อยู่บ่เป็นแต่กิน ชีวิตไอ้สลายอย่าให้ไอ้ได้สู้เด้อ
panic แล้วนะ
panic panic อันนี้ถึงกับ panic กูบอกแล้ว
panic panic panic
นี่แหละคือโคตรหล่อโคตรอันตราย เขาให้ฉายาผิด
โหดคนอันตราย
เออ
แมน
โอ้โรคซึมเศร้ากำลังกำเริบแล้วโอ้ตายเจ็บปวด
คนหวยแค่ว่า
คือคุณหวยมาแทนวะ
เออ เป็นไหนเจอน้องกูคนเอา
แม่งวางเลยมันกลัวผม
ไม่กลัวอยู่แล้ว เป็นใครจะไม่กลัวหรอ
ใหญ่แต่ใจเล็ก
ใจเล็กใจเล็ก
ว่าดู
แต่สิ่งที่มึงพูดไปแต่ละอย่างคือมันน่ากลัวจริงๆนะ
จริงพี่
คือหลายคนตอนนี้ไปร้องไห้ขนลุก
กลัวหมดหมูกลัวหมด
อันตรายอันตราย
เขาต้องรู้สึกอันตรายเดินเจอ
ถ้าเนี่ยที่เราคุยกันว่าจะเล่นหนัง หนังอีสาน
ไอ้ต้องทนจะช้ำบอสซัมอิน เป็นยูบอเป็นแต่ยูบอเป็นตะกินชีวิตไอ้สลาย
อยากพูดซะด้วย
เคยสนใจชีวิตไอ้บางนอก
อืม
แต่ก่อนที่เขาจะจากกันนะขอให้เจ้านะรับรู้เอาไว้
ว่า
สิ่งที่หัวใจไอ้นี่อยากบอกเธอเหลือเกิน
อืม สุดยอด
ฮอดเจ้าอยู่ไอ้ยังคิดฮอดเจ้าอยู่
โอ้ยังคิดฮอดเขาอยู่เนาะ
คิดฮอดเจ้าอยู่
อืม
ยังคิดฮอดเจ้าอยู่
ยังฮักเจ้าอยู่ แม้ตัวเจ้าบอกอ้ายบ่เป็นหยังยังคิดถึงมือนั้นเมื่อที่เฮาเคยฮักกัน ยังคือทอดเจ้าอยู่อ้ายยังฮักเจ้าอยู่
อย่าปล่อยให้อ้ายบ่ขี้หู คนมันกลัวผมหมดอะ
กลัวสิ ขยันพูดซะด้วย
นี่จะไม่แต่งหน้าด้วยแต่
วันที่ 7วันที่8มึงล็อกไว้วันหนึ่งนะเต็มวงมึงนะ
แพ้หนักจังอะไรนะ
ไม่ไล่ไงแต่ว่ามึงเล่นอีกเวทีหนึ่ง
อีกกี่ปีเนี่ยมาคุยอะไรกันตอนนี้
อีกปีหน้าเนี่ยจะถึงเนี่ยไม่ล็อกวันหน่อยเล่นกับนุกไป เวทีใหญ่เล่นชั่วโมงหนึ่งเวทีหมอลำชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนึงผมจัดยับเลยนะชั่วโมงนึงอ่ะผมเอาน้องๆผมขึ้นด้วยนะ
จัดยับเลย ใช่มึงอยากเอาใครขึ้น
ใช่เอาน้องขึ้นด้วยได้เลย
น้องๆขึ้นฟรีทุกคน
ฟรีนะไม่มีการให้เงินนะไอ้นี่ก็ไม่ได้ให้เงินนะเพราะว่าผมน่ะผมก็ไปไลฟ์ให้น้องน้องก็มาร้องให้ผม
ใช่ เขาเรียก แลกกันผมนี่ไม่เคยทวงถามเรื่องเงิน
แลกกัน ขอบคุณรัสเซีย
ใช่ครับไม่เป็นไรหนุ่มแต่ดูดิชีวิตคนนี้ยังโดนด่าเรื่องว่าแบบขี้งกเรื่องเงินผมต้องงงจริงเลยแม่งทั้งที่ทำงานรู้ไหมเนี่ยผมไม่ได้ไม่เคย
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวมึงจะทำอะไรเกียรติคือเกียรติเขาไม่ได้อิจฉาเกียรติคือเกียรติเกียรติก็มันก็คือเกียรตินั่นแหละ
เออ ครับ มัน ก็คือที่เราเจอมันเดินเดินโดดๆใช่ไหมเขียนตอนคืน
ใช่ใช่ไอ้นั่นเขียดครับอันนี้เกลียดครับคุยกับแฟนๆว่าตอนเนี้ยคือทีแรกอะ
เอาเป็นว่าวันนี้
เราอะจะแข่งกันแต่มันก็จะมีกลุ่มคนที่มันไม่ชอบเราสองคนใช่ไหมเสร็จปั๊บมันจะไปโหวตอีปาง <laughs> เราแพ้สอง การแพ้เราสูงมากเลยตอนเนี้ย
ผมไม่ได้คิดเรื่องคือผมอะคิดอยู่แล้ว
อืม
แพ้อยู่แล้ว
ใช่
ดูสภาพเพลงผมก่อนสภาพเพลงผมแม่งได้เพราะว่า FC ผู้น่ารักกลุ่มหนึ่งช่วยกันปั่นจนหมดแรงตายอะพอปั่นเสร็จปุ๊บหมดแรงนอนตายกันเลย ของพวกคุณอะมันเป็นเพลงเขาเป็นเพลงโซนดีของพี่ดีของพี่ปางก็คือดีมากอะไรเงี้ยของผมก็คือแยกโซนมามันจะเตะของน้อง
ยังไง ของมึงก็ดีเหมือนกันแต่เป็นดีหง
ดีขมให้ผมแปลให้ไหม
ดีหงไม่ใช่ดีขม
ดีขมพวกคนชอบแบบว่ากินดีงูเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แล้วมึงเป็นไงตอนนี้
เอ้าจะให้เป็นม้าเหรอต้องตลกอ่ะ คนกวนเหรอ
ไม่
ต้องกวนตีนผมเหรอ
ไม่กูป่วยกูเพิ่งหายป่วยมาเหมือนกัน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ